เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะครับของการแจกแจงแบบทวินามเอาแบบอื่นบ้างที่มันออกมาจากอะไรนะ เหรียญหัวก้อยเบื่อเบื่อแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไป ในการสุ่มหยิบบัตร1ใบ10 ครั้งโดยหยิบแล้วใส่คืนนะครับถ้าในกล่องมีบัตรหมายเลข1 2 3 4 5อย่างละ1ใบแปลว่าทั้งหมดมีกี่ใบครับ มี5ใบ อันนี้เราก็แอบรู้เลยว่า NS ของเราเนี่ย ในการทดลองสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยต้องเป็น5ครับเพราะมันมี5ใบ แล้วเรารู้อะไรอีก คำถามคือ มันเป็นการแจกแจงแบบทวินามไหม เป็นทวินามไหม เงื่อนไขเนาะมันมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องมีการทดลองสุ่มหลายๆ ครั้งถูกไหมครับอันนี้ n เท่ากับ10แอบรู้ละ โดยหยิบแล้วใส่คืน การหยิบแล้วใส่คืนเนี่ยมันส่งผลให้มันเป็นแบบอิสระต่อกันข้อที่1เนาะการทดลองสุ่มแต่ละครั้งอิสระต่อกันเพราะว่าหยิบแล้วใส่คืนไม่ว่าครั้งแรกหยิบได้อะไรครั้งที่2ในกล่องเนี่ยมันก็ยังมี1 2 3 4 5เหมือนเดิม นะครับทีนี้มีอะไรอีก อ่ะหยิบแล้วได้บัตรหมายเลข4ขอโทษครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ ในกล่องเนี่ยไม่ว่าจะหยิบกี่ครั้งกลับมาหยิบรอบเดิมเหมือนเดิมเนี่ยมันในกล่องก็จะมี5ใบนี้เหมือนเดิมทุกครั้งมันก็เลยทำให้ความน่าจะเป็นแต่ละครั้งเนี่ยไม่เปลี่ยนไปนะครับมีความเหมือนเดิม ก็จะตรงกับข้อที่3ข้อที่2ก็คือผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มมีเพียง2แบบก็คือสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จใช่ไหม ดังนั้นอันนี้เป็นสำเร็จก็คือเป็นไปตามผลที่เราสนใจนะครับกับ ไม่สำเร็จก็คือไม่เป็นไปตามที่สนใจเช่น อย่างข้อที่1เนี่ยนะครับ หยิบได้บัตรหมายเลข4ไม่เกิน2ครั้งก็คือได้4เนี่ยถือว่าสำเร็จแต่ถ้าได้เป็นไม่ใช่4ก็คือ1 2 3 5อย่างเงี้ยเรียกว่า ไม่สำเร็จนะครับ มาต้องวิเคราะห์ค่า n ค่า p กันนะครับ อันเนี้ยเป็นทวินามแบบที่ n เป็น10นะครับเพราะว่าสุ่มหยิบบัตร1ใบ10ครั้ง ถามว่าความน่าจะเป็นคือเท่าไหร่ มันคือ1/5ครับเพราะว่าในกล่องมันมี1 2 3 4 5อย่างละใบแบบที่เราสนใจเนี่ยคือแบบที่ได้บัตรหมายเลข4อยู่แบบเดียวก็คือ NE เป็น1 NS ก็อย่างที่บอกว่ามี5ใบก็เลยเป็น5เปลี่ยนเป็นทศนิยมถามว่าทำไมต้องเป็นทศนิยมเพราะว่าในตารางอ่ะมันจะเป็น ทศนิยมเนาะ อ่ะ เราก็จะเขียนว่าอ๋อ prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ2เป็นน้อยกว่าเท่ากับ2เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าไม่เกิน2ครั้งนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถ้าแอบเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับก็เป็น summation ของ binomial นะครับ x โดยที่ n เป็น 10 p เป็น 0.2 เนาะ เพราะว่าความน่าจะเป็นที่สำเร็จในแต่ละครั้งเนี่ยคือแค่ 0.2 โดย x เริ่มจาก 0 ถึง 2 ก็คือรวมตั้งแต่ได้ 0 ครั้ง 1 ครั้ง แล้วก็ 2 ครั้งนะครับ อ่ะ เปิดตารางสิ อะไรนะ n เป็น 10 p เป็น 0.2 x เป็น 2 นะครับ x ก็คือตรงนี้ เปิดดูเชิฟ n เป็น 10 อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นะครับ n เป็น 10 แล้วยังไงต่อ n เป็น 10 x เป็นเท่าไหร่นะ x เป็น เอาลืมแป๊บนึงนะ n เป็น 10อ๋อ x เป็น 2 นะครับ เพราะว่าไม่เกิน 2 ครั้ง n เป็น 10 x เป็น 2 นะครับ p เป็น 0.20 ครับ โอเค ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้ตอบ 0.6778 นะครับ 0.6778 นิดนึง เวลาเปิดตารางเนี่ย จริงๆอ่ะ เครื่องหมายต้องเป็นเครื่องหมายประมาณนะครับ 0.6778 อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่ไม่เกิน 8 ครั้งเหมือนเดิมเนาะ n เนี่ยมันจะเป็น 10 อยู่ละ เพราะมันหยิบ 10 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ จำนวนคี่มีอะไรบ้างใน 1 2 3 4 5 ก็จะมี 1 3 5 ดังนั้นเนี่ย ne นะก็คือ 3 ns ก็เหมือนเดิมคือ 5 ดังนั้น p ก็ต้องเป็น 3 ส่วน 5 นะครับ ก็คือหยิบแต่ละครั้งเนี่ยมีความน่าจะเป็นที่จะได้บัตรเลขคี่ 0.6 นะครับ ทีนี้จำนวนคี่ไม่เกิน 8 ครั้งก็คือ prop ของ x น้อยกว่าเท่ากับ 8 อ่ะ ไปเปิดตารางเลยแล้วกันนะครับ ได้ n ได้ p ได้ x ละนะครับ x ก็คือ 8 เปิดปุ๊บ n เป็น 10 นะครับ x คือ 8 p ล่ะ p x คือ 8 p เป็นไหนอะ p 0.6 ใช่ไหม นี่นะครับ ตอบ 0.9536 0.9536 0.9536 นะครับ เหมือนเดิมประมาณเนาะ มาจากการเปิดตารางนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 3 หยิบได้บัตรหมายเลข 4 หรือ 5 จำนวน 3 ครั้งนะครับ อันนี้แน่นอนทำให้ p ของเราเนี่ยเป็น 2 ส่วน 5 เพราะเราสนใจ 4 หรือ 5 เรามี 2 กรณี ได้ 2 ส่วน 5 หรือว่า 0.4 n เป็น 10 เหมือนเดิม แต่ทีเนี้ย เขาสนใจ แบบที่มันได้ 3 ครั้งพอดีนะครับ ก็คือ prop ที่ x มีค่าเท่ากับ 3 แต่ตารางแบบสะสมเราจะหายังไงนะครับ มันมีวิธีอยู่ เราจะใช้วิธีการแบบนี้ครับ เวลาเราเปิดตารางครับ มันจะได้แบบ prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ 3 ใช่ไหมครับ ก็คือมาจาก prop ที่ x เท่ากับ 0 เดี๋ยวขยับนิดนึง บวก prop ที่ x เท่ากับ 1 บวก prop ที่ x เท่ากับ 2 บวก prop ที่ x เท่ากับ 3 ถูกไหมครับ ซึ่ง เรามีอะไรเกินมาก็คือมี 3 ตัวแรกเกินมานะครับ นั่นก็คือ prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ 2 เท่ากับ prop x เท่ากับ 0 บวก prop x เท่ากับ 1 บวก prop x เท่ากับ 2 นะครับ ถ้าเราจับมาลบกันเนี่ย เราก็จะเหลือ ตัวนี้ตัวเดียว ถูกไหมครับ ดังนั้น เราก็เลยได้ว่า สิ่งนี้จะหาได้จาก prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ 3 ลบ prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ 2อ่ะ แล้วก็ไปเปิดตารางนะครับ n เป็น 10 x มีทั้ง 3 แล้วก็ 2 นะครับ โอเค p เป็นเท่าไหร่ 0.4 เชิบ ลืมโจทย์ออก3กับ2นะครับ ดังนั้นเราหายังไงเนี่ย p เป็น 0.4 ใช่ไหมครับ ลากลงมาเลย 2 กับ 3 ถูกไหมครับ โอเค 0.3823 นะครับ 0.3823 ลบ 0.1673 ลบเลขให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เครื่องเลขนะครับ 0.3823 ลบ 0. โอ้ย 0.3823 ลบ 0.1673 นะครับ ได้เป็น 0.2150 ก็คือความน่าจะเป็นในการหยิบบัตร 10 ใบนะครับ จากกล่องเนี่ย แล้วได้บัตรหมายเลข 4 หรือ 5 เป็นจำนวน 3 ครั้งพอดิบพอดีนะครับ เน้นย้ำมันเป็นแบบเท่ากับแต่ตารางมาเป็นแบบสะสม เราเลยต้องปรับรูปนะครับ เป็นแบบสะสม 2 อันมาลบกัน เราก็จะน่าจะเห็นเทคนิคนะครับ ขอให้แถมนิดนึงดีกว่า ไหนๆก็ทำละ เทคนิค ถ้าเราไปเจอแบบนี้ล่ะ prop ที่ x เท่ากับ 7เราจะหายังไง ดูจากเทคนิคนะครับ มันก็จะเป็น prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ7นะครับ ลบด้วย prop ที่ x น้อยกว่าเท่ากับ6ถูกไหมครับ เราเลียนแบบเลยนี่ไง อันนี้เป็น x อันนี้เป็น x ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น x เป็น x ต้องลบออกด้วยสะสม x ลบ1นั่นเอง ไม่ยากไม่ยาก ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ หยิบได้บัตรที่ไม่ใช่หมายเลข 3 อย่างน้อย 4 ครั้ง แต่ไม่เกิน 6 ครั้งนะครับ ไม่ใช่หมายเลข 3 นะครับ ก็คือแปลว่าเป็น 1 2 4 หรือ 5 ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย prop ของเราก็จะเป็น 0.8 นะครับ มาจาก 4 หารด้วย 5 นั่นเอง ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะครับ n เท่ากับ 10 ด้วย เขียนไว้นิดนึง อย่าลืมนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราถามคืออย่างน้อย 4 แต่ไม่เกิน 6 นะครับ มันก็คือ prop ที่ x มากกว่าเท่ากับ 4 นะ แต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับ 6 อันนี้หายังไง เราแอบมอง 4 ถึง 6 เนี่ย มันเกิดจาก 0 1 2 3 4 5 6 ตัดออกด้วยแบบที่เป็น 0 1 2 3 ถูกไหมครับ ก็จะเหลือ 4 ถึง 6 ตามที่เราต้องการ ดังนั้นเนี่ย เราก็ได้มาเป็น prop x น้อยกว่าเท่ากับ 6 ลบ prop x น้อยกว่าเท่ากับ 3 พอลบกันเสร็จก็จะเหลือแบบที่เป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 อ่ะ ไปเปิดตารางเนาะ prop เป็น 0.8 ถูกไหมครับ x เป็น 6 แล้วก็ 3 ลบอันที่แล้วก่อน ชึบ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  prop เป็นเท่าไหร่นะ 3 กับ 6 เหรอ วงไว้ก่อน 3 6 n เป็น 10 เนาะ prop เป็น 0.8 อันนี้ นี่ 0.1209 นะครับ 0. จุดประมาณนะครับ 0.1209 ลบด้วย 0.0009 ก็คือประมาณ 0.1200 หรือว่า 12% นั่นเองนะครับพยายามมองให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะครับเชิบก็เรียบร้อยละข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ หยิบได้บัตรที่เป็นจำนวนคู่มากกว่า <laughs> เอาลิ้นพัน หยิบได้บัตรที่เป็นจำนวนคู่มากกว่า 5 ครั้งนะครับ คู่ก็มีแค่ 2 กับ 4 ดังนั้นเนี่ย prop ก็จะเป็น 0.4 n เท่ากับ 10 มากกว่า 5 ครั้ง แสดงว่ามันจะได้เป็น prop ที่ x มากกว่า 5 ก็คือเริ่มจาก 6 เป็นต้นไป ถูกไหมครับ ดังนั้น หายังไงนะครับ6ไปต้นไปก็คือ 6 7 8 9 10นะครับถ้ามันสะสมเนี่ยแปลว่าส่วนที่เกินเนี่ยมันคือกลุ่มที่เป็น0 1 2 3 4 5ใช่ไหมครับเราก็จะเอาทั้งหมดลบด้วยสะสม0ถึง5นะครับ มันคือ prop x มากกว่าเท่ากับ10ขอโทษครับ prop x น้อยกว่าเท่ากับ10ลบ prop x น้อยกว่าเท่ากับ5ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็น1เนาะก็มันสูงสุดได้แค่10ใบอ่ะมันก็1นะครับ ลบด้วย สะสมถึง5นะครับ p เป็น 0.4 สะสมถึง5 p เป็น 0.4 ก็ได้เป็น 0.8338 0.8338 ซึ่งมีค่าประมาณเท่าไหร่คิดเลขนะครับ 0.1662 หรือว่า 16.62% นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับก่อนจบวิดีโอนี้เรามาดูต่อไปเป็นทฤษฎีบทและข้อสังเกตเกี่ยวกับการแจกแจงแบบตัวแปรสุ่มนะครับ จริงๆเนี่ยนักเรียนสามารถใช้สูตรเก่าได้เลยนะครับที่ว่า mu x คืออะไรนะเช่น summation ของ xi คูณ prop x เท่ากับ xi บวกตั้งแต่พจน์แรกถึงพจน์สุดท้ายเนาะตามค่า x ที่เป็นไปทั้งหมดเยอะไหมเยอะดังนั้นเนี่ยเขาเลยมีสูตรมาให้นะครับ mu x หรือว่าค่าคาดหมายเนี่ยเท่ากับ np n คืออะไรจำนวนครั้งของการทดลองสุ่มอันนี้เราคุ้นชินอยู่แล้วแล้วก็ p เหมือนเดิมเลยคือความน่าเป็นที่จะสำเร็จในแต่ละครั้งง่ายๆไม่ต้องไปคิด summation อะไรเยอะแยะใช้สูตรเลยถ้าเป็นทวินามนะครับย้ำว่าถ้าเป็นทวินาม mu x เท่ากับ np อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกไหมครับก็คือ square root ของ np คูณ1ลบ p นะครับแทนค่าได้เลย ส่วนอันเนี้ย เป็นสูตรที่3สูตรที่อาจต้องจำนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรกรณีที่บางครั้งเนี่ย prop ของเราเนี่ยค่า p ของเราเนี่ยไม่อยู่ในตารางอาจต้องใช้สูตรนี้นะครับ เดี๋ยว เราเอาไปลองใช้นิดนึง ซึ่งในข้อที่3เนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบเปิดตารางเราอาจจะใช้สูตรนี้ได้นะครับอาจจะจำยากนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวใช้บ่อยๆแล้วก็จะจำได้ไปเองนะครับ x ของเราคือ3เพราะว่า เราสนใจความน่าจะเป็นที่หยิบได้3ครั้งพอดีนะครับนั่นก็คือ ก้อนนี้มันคือ prop ที่ x เท่ากับ3เนาะตรงกับรูปนี้เลย x เท่ากับ3แล้วไงต่อ n เท่ากับ10 p เท่ากับ 0.4 นะครับ แทนค่าลงไปเลย prop ที่ x เท่ากับ3จะเท่ากับ10เลือก3คูณ prop 0.4 กำลัง 3วงเล็บ 0.6 กำลัง 6ขอโทษครับกำลัง 7 นะครับ n ลบ x ได้ 7 ครับนี่ n ลบ 3 นะครับได้ 7 10 เลือก 3 ได้เท่าไหร่ ทบทวนให้ ก็คือ 10 แฟก หารด้วย 3 แฟกคูณ 10 ลบ 3 ได้ 7 นะครับ 7 แฟก คิดเลขออกมาเป็น 10 แฟกตัดได้ 7 แฟกได้ 10 คูณ 9 คูณ 8 นะครับ 3 แฟกได้ 6 ตัดกันเรียบร้อยเหลือ 120 นะครับแทนค่าลงไป เท่ากับ 120 คูณ 0.4 กำลัง 3 นะครับ มองเป็น 4 กำลัง 3 ก่อน 4 คูณ 4 คูณ 4 ได้ 64 เดี๋ยวไอ้ 10 ไอ้1ส่วน 10เนาะที่มาจากทศนิยมเนี่ยมันคือ 1 มันคือ 10 กำลัง 10 อยู่แล้ว เอาไว้ข้างล่างก่อน 6 กำลัง 7 หูเลขมาหัน 3 มาก 3 4 5 6 7 นะครับ คูณ 2 7 9 9 3 6 อ่ะ สุดท้ายคูณอะไรต่อ คูณ 64 คูณ 64 คูณ 120 หาร 10กำลัง 10 เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผลลัพธ์ออกมาเป็น ประมาณ 0.2150 นะครับ จะเห็นว่า นี่ไง ในตารางเขามีให้มาแล้วนะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการคำนวณเลขตรงนี้ ค่อนข้างเยอะ การที่มีตารางมาให้เนี่ยทำให้เราไม่ต้องกดที่เลขในส่วนนี้ เขาสำเร็จรูปมาแล้ว เราจะใช้แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีตารางนะครับ หรือกรณีที่ค่า p เนี่ยมันอยู่นอก ในตารางที่เขาใส่มาให้นะเราสังเกตเนี่ยในค่า p มันจะมี 1% 5% 10% 15% ทีละ 5 ครับ คือถ้าอยู่นอกตารางเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องคิดเลขเองนะโดยใช้เครื่องคำนวณมาช่วยพอคิดเลขเองตรงเนี้ยคงไม่ไหวนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ส่วนของตัวอย่างการใช้ทฤษฎีบทนะครับ ข้อที่ 1 นี่เห็นตัวอย่างละส่วน 2 และ 3 เนี่ยเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปเราค่อยมาลองทำกันนะครับ